สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับป้านางอีกคือเก่าแล้วจ้ะ ป้านางแม่น้องโอปอล์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ป้านางสิพามากินซุปบักเขือแซ่บๆ เด้อจ้ะพี่น้อง ใส่พริกดิบค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มาค่ะ มากินนำกันค่ะพี่น้อง มีไข่ต้มนำเด้อจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มากินอีสานบ้านเฮาจ้ะ แซ่บๆ ค่ะจ้ะ มื้อนี้ข้าวเจ้าจ้ะ บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวจ้ะ มาค่ะพี่น้อง ไข่จ้ะ ไข่นี่เขาก็มีโปรตีนมากมายเด้อค่ะพี่น้อง กินมื้อละหน่วยสองหน่วยเด้อจ้ะ ผักบุ้งบ้านเฮาล่ะค่ะ เอาไปเก็บมาจากลำคลองลำห้วยแล้วค่ะพี่น้อง ซุปบักเขือนี่ก็เป็นอาหารหลักในครัวเฮือนเฮาเด้อค่ะพี่น้อง ที่สิขาดบ่ได้เลยค่ะ มีปลาทูก็ใส่ปลาทูเด้อค่ะ ใส่น้ำปลาร้าล่ะค่ะพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้าล่ะค่ะพี่น้อง กระชายนำเด้อจ้า มีกระชายนำจ้ะพี่น้อง ไส้กรอกจ้ะ ไส้กรอก พริกดิบจ้ะ แซ่บค่ะพี่น้อง เฮาก็เอาผักมาแล้วค่ะพี่น้อง ใส่ผักหลายอย่างแล้วจ้า มีผักในสวนเฮาแล้วจ้า เป็นหอม ต้นหอมบ้านเฮาล่ะจ้า แล้วก็ผักชีกินล่ะค่ะพี่น้อง มีสะระแหน่แฮ่งแซ่บเด้อจ้า ไข่เขาก็ให้โปรตีนค่ะ พวกผักพวกหยังเขาก็มีวิตามินแหละค่ะพี่น้อง กินควบคู่กันไปละค่ะ ข้าวเขาก็เป็นคาร์โบไฮเดรตเด้อค่ะพี่น้อง ไส้กรอกนี่เขาก็โปรตีนค่ะพี่น้อง แซ่บเหมือนกันค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง
กระเบี้ยเต็ม
มะเขือนี่เขาก็ปลูกไว้แล้วจ้า ต้นสองต้นเขาก็กินได้แล้วค่ะพี่น้อง กินบ่เบิดดอกจ้า เขาปลูก บ่ได้ขายได้แต่กินก็ดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาจ้า แซ่บจ้ะ ผักบุ้งนี่บำรุงสายตาด้วยค่ะพี่น้อง ปลอดสารพิษพร้อมค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องเนาะ พ้อกันอีกคลิปใหม่เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า